จ้าอันนี้ก็พากันเมื่อจ้าบัดเนี่ยเต็มกระสอบแล้วจ้าหน่อไม้ก็ไปเพื่อนๆกลับบ้านจ้าหาเพชรเมื่อจ้าหาเพชรเมื่อจ้าป้าดเดี๋ยวๆอุ้ยดอกจูมก็ยังมีอยู่อันนี้นะนั่นๆนะเห็นบ่จ้าโอ้ยดอกจูมก็ยังงามๆอยู่จ้าเอามีดเก็บท่านได้หน่อไม้ไร่จักหนออยู่เด้เนี่ยสิไปหาหน่อไม้ไร่โอ้ยเก็บเห็ดเก็บเห็ดเห็ดปวกจ้าเห็ดปวกปวกปลาเนาะโอ้ยบางดอกนี่เพื่อนๆปาดนี่นะ <laughs> โอ้ยแต่ก็เสียดายจะเพิ่นบานเนาะจ้ะเนาะกิน
เห็นดอกมันก็บ่เห็นกลุ่มนี้ก็
อ่าพากันย่างก่ายได้นี่นะโอ้ยเบิ่งแล้วอยู่แคมทางแต่พากันแนมหยังตานะนี่น่าเจ้าของมานอนเฝ้าอยู่จ้าโอ้ยได้ของแตกก่อนมาหาหน่อไม้ไร่จ้ะเนาะบาดนี้โอ้ยแตกซ้ำจักสิเอาไว้ใส่เนาะจ้าเนาะถือไปมันก็บ่จิ้มจักหน่อยคนหมานคนหมานไปขี่กับพ่อเฮ็ดเพิ่นว่ามาหน่อไม้ไร่ได้อจ้ามื้อนี้รุ่นเดียวกันจังซี่รุ่นเดียวกันแปลว่าบานจ้าแต่ก็บานเอาได้จ้าบานบ่ได้บ่แม่นบานโรยเนาะจ้ะเนาะบานยังแข็งๆอยู่โอ้ยเสียดายเด้เพื่อนๆถ้าแม่นมาแต่วานนี่ละจุ่มก็คือว่าเนาะก็บอกว่ามาเอาหน่อไม้ไร่เฮาก็บ่ได้มาสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะพบกับช่องแม่น้องเกดอีกจ้ามื้อนี้แม่น้องเกดกับพาพาเปลี่ยนบรรยากาศนะจ๊ะเนาะเข้าป่าหน่อไม้ไร่แล้วจ้ามื้อนี้มาเลาะมาชมเมืองนะจ๊ะเนาะว่าหน่อไม้จะขึ้นเหี่ยวหมดบ่หรือว่ายังอยู่เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงแล้วจ้าไปติดตามรับชมน้ำกันนะจ๊ะเนาะว่าสิมีบ่มื้อนี้หน่อไม้หรือว่าหมดแล้วไปกันเลยจ้าเพื่อนๆนี่นะเขามาป่าหน่อไม้ไร่พ่อเห็ดปวกจ้าไปนะเป็นแผ่นแล้วจ้ะนี่นะป้าดเดี๋ยวๆอุ้ยดอกจูมก็ยังมีอยู่อันนี้นะนั่นๆนะเห็นบ่จ้าโอ้ยดอกจูมก็ยังงามๆอยู่จ้าเอามีดออกมาได้เท่ามีดพุ่นน่ะพ่อบ้านเก็บแล้วจ้าทั้งนั้นนะหมานหมานหมานแล้วฮะกำลังขึ้นเขามาป่าแล้วจ้ะนี่นะก็เข้ามาป่าจ้าอุ้ยพี่น้องเกดก็เอาถุงแล้วจ้าบ้าเพราะว่าจะมาเอาหน่อไม้ไร่เนาะจ้ะเนาะหมานหมานหมานโอ้ยเพื่อนๆนี่นะดอกยังจุ่มๆแล้วจ้านี่นะนี่นะดอกยังจุ่มๆเลยบานไม่ไหม้แล้วจ้าซุมนี่ก็ได้เป็นไดเนาะบัดนี้สมาสิได้ของแนวแตกก่อนก่อนสิไปหาหน่อไม้จ้ะเนาะบัดนี้ เฮ็ดจังไดเนาะจะไว้ใส่เนาะเพื่อนๆจะไว้ตรงไหนดี เพราะว่าแม่น้องเกดท่านได้หน่อไม้ไร่จักหนออยู่เด้เนี่ย สิไปหาหน่อไม้ไร่ โอ้ยเก็บเห็ดเก็บเห็ด เห็ดปวกจ้าเห็ดปวกปวกปลาเนาะโอ้ยบางดอกนี่เพื่อนๆปาด นี่นะ <laughs> โอ้ยแต่ก็เสียดายจะเพิ่นบานเนาะจ้ะเนาะ
มันบ่เห็นดอกมันก็บ่เห็นถุงนี้ก็
กิ่ง อ่าพากันย่างกายได้นี่นะโอ้ยเบิ่งแล้วอยู่แคมทางแล้วพากันแนมหยังตานะนี่น่ะเจ้าของมานอนเฝ้าอยู่จ้า โอ้ยได้ของแตกก่อนมาหาหน่อไม้ไร่แท้เนาะบาดนี้ โอ้ยแตกซ้ำ จักสิเอาไว้ไสเนาะจ้าเนาะ ถือไปมันก็บ่เป็นตาแล้วนี่นะ ว่าสิไปเอาหน่อไม้ไร่ ของหนัก นี่นะ ป๊าดมางามแท้ ย่างกายแล้วจ้ะเมื่อกี้น่ะบ่ได้เห็นเห็ดเด้ ไปเห็นเห็ดดอกเดียวทีแรกนะจังนั้นมันโง่ขึ้นจึงเหลียวขึ้นมา อู้ยนะ คัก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  น้องเกดถอนเอาเลยจ้าเพราะว่าบ่ต้องจี้มแล้วรุ่นนี้นะ สิเอาแต่ดอกจูมเพิ่นจะเอามีดมาในเด้อพ่อบ้าน เอาดอกจูมเพิ่นแน่เฮ้ยเอามีดมาจี้มาดอกจูมแน่ นี่ล่ะเพิ่นว่าคนหมานเนาะจ้ะเนาะ คนหมานจังซี่คนหมานไปหาไปขี่กับพ่อเฮ็ดเพิ่นว่าเฮ้อเฮ้อ ไปขี่กับพ่อเฮ็ด อ่าดอกจูมมันสิจิ้มซะก่อนจ้ะดอกจูมเนี่ย ว้ายบ่ได้บ่ได้ดอกจูมต้องจิ้มสักหน่อย คนหมานคนหมานไปขี่กับพ่อเฮ็ดเพิ่นว่ามาหน่อไม้ไร่ได้อจ้ามื้อนี้ ดอกจูมเพิ่นนะจ้ะตัวนี้ต้องจิ้ม จักหน่อย เห็ดปวกป่าหน่อไม้ไร่จ้ามื้อนี้นะ โอ้เกิดเป็นแผ่นแล้วจ้ะเนี่ย นี่ดอกนี้ยังจุ่มๆอยู่ จุ่มงามๆเลยจ้าดอกเนี่ย โอ้ยเห็นนะ สวยๆแล้วจ้าดอกเนี่ย ถ้ามันมาวานนี่รายการแล้วจ้าเพื่อนๆ ถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะจ้ะเนาะสิจูมหมดเลยเนี่ย ซุมนี้แม่น้องเกดก็สิเด็ดเด็ดเอาโลดจ้าเพราะว่าเป็นดอกบานแล้วเนาะ บ่ต้องจิ้มเพิ่นละ ย่างกายไปจนฮอดพุ่นละ พุ่นย้ายเอาไปพุ่นเพราะจะเห็ดน่ะพ่อบ้านไปเก็บมาอีกแล้วจ้าทางนั้นโอ้ยเพิ่นน่ะ สงสัยย้ายทั่วแผ่นนั่นนี่แล้วเลยนะ หากันอีกจ้า น้ำหองยาง สองจูมจ้านี่นะ อย่าว่าได้อจ้าเฒ่าหมดแล้วนะป้าเด้อนะ ย้ายไปได้เพิ่นโพ้นเลยนะ คือน่ะเพื่อนๆเห็นบ่จ้าพุ่นทางนั้นก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้า อ้าทีเถอะ อย่าว่าเฒ่าเด้ออย่าว่าเฒ่าเด้อ โอ้ยเห็ดปวกปลาหน่อไม้ไร่จ้า ดึงเอาเลยนะจ้ะเนาะ เอาได้อยู่จ้าเอาได้อยู่ว้ายขาดซ้ำ เอาได้อยู่จ้ายังเอาได้อยู่ บ่มีรุ่นจูมเลย ถ้ามาแต่ว่านี่นะพอดีโอเคแล้วจ้ะเนี่ย นี่ก็ยังแข็งอยู่จ้าดอกยังแข็งอยู่ เพราะว่าฝนบ่ได้ตกห้ำเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้จ้าหมู่หนึ่งนี่จ้า อย่าสิใส่ถอนเอาเลยนะจ้ะเนาะดึงเอาเลย เสียดายเสียดาย เสียดายบ่มีจูมเลย เอาทางนั้นต่อจ้าอีกหมู่หนึ่งจ้าจุ่ม จ้า นี่คือดอกแข็งแข็งเลย อืมตัวนี้ยังก็งามเลยจ้าตัวนี้ ดอกแข็งๆเลย เห็ดตาบเห็ดตาบ ตัดเอาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะตีนเพิ่นสิเอาให้เพิ่นเป็นเสื้อต่อไปจ้ะ เราตัดเอาเลย เพราะว่ามันเป็นรุ่นจ้ะ โพนเดียวกันนะจ้ะเนาะหม่องทางเทิงนี่เป็นโพนนี่จ้ะ อ้อมมาทางนี้นะจ้ะเนาะพูนพูนแผ่นหนึ่งทางบนจ้ะโอ้ยพุ่นน่ะบักหลายเลยจ้ะบักหลายเลย เก็บหม่องนี้ก่อนจ้ะ ย้ายทั่วโพนแล้วจ้ะ แป๊บเดียวก็สิเต็มถุงแล้วจ้า อืมนี่นะดอกใหญ่ๆแล้วจะแข็งๆเลย อ้าอยู่นี่ยังหลายจ้ะเพื่อนๆนี่นะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเป็นเวิ้งเลยจ้ะพุ่นน่ะยาวลงไปห้องข้างล่างเลยจ้ะพุ่น ป๊าดเต็มเลยจ้ะเต็มเลย แต่ก็มีแต่รุ่นเดียวกันนะจ้ะเนาะ รุ่นเดียวกันยังตีรุ่นเดียวกันไปว่าบานจ้ะ แต่ก็บานเอาได้จ้ะบานบ่ได้บ่แม่นบานโรยนะจ้ะเนาะบานยังแข็งๆอยู่ โอ้ยเสียดายเด้เพื่อนๆถ้าแม่นมาแต่วานนี่ละจุ่ม ก็คือว่าเนาะก็บอกว่ามาเอาหน่อไม้ไร่เฮาก็บ่ได้มาเห็นเห็ดปวกจ้ะ เพราะว่าแม่น้องเกดก็สิหาอยู่แถวบ้านนะจ้ะเนาะ มื้อนี้นั่นว่าสิเอาหน่อไม้ไร่ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงนะจ้ะ ก็เลยต้องมา โอ้ยมีแนวโดนจิตโดนใจให้มาเอาเห็ดปวกคักๆ หมู่ใหญ่ใหญ่จ้ะเพื่อนๆพุ่นน่ะ ย้ายลงไปเต็มเลยจ้ะ เห็ดปวกหลังดำนะจ้ะเนาะ พ่อบ้านก็หาคนละทางจ้ะพ่อบ้านก็เก็บอีกถุงนึงทั้งนั้น อืมบ่มีไผมาเห็นเลยเสียดายเนาะ ถ้ามันได้ดอกจูมคือสิม่วน เสียดายเป็นดอกบาน บานก็เอานะจ้ะบานก็เอาได้อยู่ ถ้าแม่นตะวันนี่น่ะได้การนะจ้ะเนี่ย หวานนี่นะยังสิ ขาวกว่านี้นะจ้ะเนาะยังสิท้องขาวกว่านี้อยู่ เป็นเห็ดปวกหลังดำจ้ะเนี่ย หลังดำนะจ้ะเนาะจะเกิดหมู่ใหญ่แล้วจ้ะ ไปเอาทั้งนั้นต่อจ้ะเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่จ้ะขาวเต็ม เต็มพื้นแล้วจ้ะ พุ่นนะเห็นบ่จ้ะเพื่อนๆขาวแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเกดพาเพื่อนๆย่างเบิ่งก่อน อืมดอกนี้นะจ้ะ อันนี้คือจังหลังดำแบบนี้ โอ้ยเป็นเหี่ยวป่ะตัวนี้ พูดน่ะยายไปพูดนะเพื่อนๆพูดน่ะอุ้ยเต็มโพนเลย เดี๋ยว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  แม่น้องเกดสิพาเพื่อนๆเบิ่งก็จ้านี่นะเต็มเลยจ้าเห็นบ่ว้าดีใจเด้ดีใจเด้ เดี๋ยวเพื่อนๆนี่นะ พี่นะ ว้าเต็มเลยจ้าพูดน่ะยายไปพูดเลยจ้า อืม ได้สิหมานหมานหมาน เดี๋ยวแม่น้องเกดจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งทางนี้จ้า เต็มเลยทางนี้ก็ได้ อุ้ยอุ้ยค่อยๆย่างสิเหยียบสิเหยียบจ้านี่นะเป็นจุ่มเป็นจุ่มไปอยู่จ้า นี่นะ โอ้ย เห็นนะเห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้าโอ้ย ป๊าดจ้า นี่นะนี่นะ มาเพิ่งทางนี้มาเพิ่งทางนี้จ้า เป็นดินเพิงเลยมันนะ ป๊าดจ้า เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้า สมาหลายแท้สมาหลายแท้ เสียง คนมาแล้วจ้าคนมาแล้ว เสียงคนมาแล้วจ้า ฟ้าวเก็บจ้าฟ้าวเก็บ มีแต่รุ่น แม่น้องเกดก็บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาจ้า ได้อยู่ลวกได้อยู่ เออคันเป็นมื้ออื่นเอาบ่ได้แล้วนี่เนาะ มื้อนี้ยังได้อยู่เด้ท้องแข็งอยู่ นี่เป็นพื้นสะออนบ่จ้า เป็นหมู่เป็นหมู่หมู่ใหญ่ๆแล้วจ้า ถ้าแม่นว่าพ้อมื้อวานนี่จุ่มๆมื้อก่อนเนาะจ้ะเนาะโอ้ยแต่สิเก็บม่วน ตาสิจุ้มจิ้มคัก อันนี้เป็นดอกบานจ้ะก็เอาได้อยู่จ้าดอกบานก็แข็งๆอยู่ วิธีการล้างเห็ดบานนี่ ง่ายๆนะจ้ะแม่แม่น้องพี่น้องเกดสิบอก ล้างเห็ดบานนี่ต้มน้ำร้อนลวกนะจ้าเพื่อนๆ ดอกเห็ดเฮาสิบ่มุ่นเนาะจ้ะเนาะ ขี้ดินเฮาก็ออกดีดีจ้ะดินเฮาก็ได้ เฮาขูดตีนจักหน่อยแล้วเฮาก็ไปน้ำร้อนลวกเลยจ้านอกน้ำร้อนเลย เพราะว่าเห็ดเฮาสิบ่มุ่นนะจ้ะเด้อ วิธีการล้างเห็ดบาน
อยู่ไว้รถหาอยู่บ้านหรือมาแล้ว
เนาะขึ้นมาภูเขาก็ว่าอยู่เห็ดปวกภูเขาเว้าอยู่นะเห็ดปวกไอ้ไอ้หน่อไม้ไร่ป่าหน่อไม้ไร่หาหลายอยู่นะเขาเว้านะแต่เราก็บ่เคยมาได้จักเทื่อเราเลยบ่จักเราบ่เคยได้มาหาเห็ดทางนี้
อยู่ไว้เราเห็นเลย
เห็ดออกได้สามสี่มื้อเนาะ
อืม
เพื่อนๆอยู่จ้าเบิ่งแหน่นี่นะแต่ละย่อมนี่จ้าแม่น้องเกดหักเอาหักเอาเลยเด้อจ้าบ่เอาขี้ดินไปดอกเอาหักมันไว้นะจ้ะเนาะเอาหักเอาแบบนี้เลยโอ้ยเพิ่นน่ะโอ้ยเมื่อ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 ยจูมงามๆจ้าดอกนี่หม่องนี้เพิ่นออกใหม่เนาะจ้ะเนาะยังทั้งยังดอกแข็งๆอยู่เลยหน่องามๆจ้ะเป็นบรรยากาศในป่าหน่อไม้ไร่นะจ้ะนี่ก็เป็นห้องน้ำห้วยไหลนะจ๊ะเนาะน้ำห้องภูน้ำตนภูจ้ะหน่อยังไงนะจ๊ะหน่องามๆจ้ะก่อนนี่หน่อหนึ่งจ้ะนี่นะสามหน่องามๆจ้ะ ก็สิเมื่อแล้วจ้ะพี่น้องไว้เนี่ย สอมหน่อไม้นะจ้ะเนาะ สอมหน่อไม้เอาเมื่อมันยังบ่หนักแฮงจ้ะเอาตัวแก่มันออก เต็มกระสอบแล้วจ้ะ หมานหมานหมานจ้ะมื้อนี้ หน่อไม้ก็ได้เห็ดก็ได้ เอาละจ้าบัดนี้ก็มาสรุปคลิปกันจ้า การหาหน่อไม้กันเนาะมันมื้อนี้เนาะจ้าเนาะของแม่น้องเกดหาหน่อไม้ไร่ หาหน่อไม้ไร่กับพ่อเฮ็ดจ้าหน่อไม้ไร่เขาก็ได้เป็นสอบปุ๋ยนึงนะจ้าเนาะ กับอีกทิ้งเครื่องถุงไผ่จ้า จ้ามาเบิ่งช็อตเด็ดจ้าเห็ดปวกได้สองถุงใหญ่ๆแล้วจ้า นี่นะแต่ว่าดอกเพิ่นกามีแต่รุ่นบานนะจ้ะเนาะ แต่ก็ยังโอเคอยู่จ้าไปลวกน้ำร้อนได้อยู่จ้า เพราะว่าฝนบ่ได้ตกห้ามนะจ้ะเนาะ ก็ ยังได้อยู่ หมานหลายจ้าหมานหลายเห็ดปวกก็สองถุงนะจ้า โอ้ยนี่นะ หอยเรือก็ได้จ้ะหน่วยใหญ่ใหญ่โอ้ยนะหมานหมานหมานหลายจ้ะมื้อนี้ มาเอาหน่อไม้ไร่ก็ได้เต็มกระสอบ กับอีกหน่อยนึงเลยจ้ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องเกด channel ด้วยจ้าในการทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะสำหรับมื้อนี้ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันจ้าพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า จ้า อันนี้ก็พากันเมื่อจ้าบัดเนี่ย เต็มกระสอบแล้วจ้าหน่อไม้ก็ ไปเพื่อนๆกลับบ้านจ้า หาเพชรเมื่อจ้าหาเพชรเมื่อ